สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาขายของซอยน้องตาลเด้อ มื้อนี้เด้อ มาจัดของ เดี๋ยวยายซ่าก็สิไปส่งของคือเก่า ส่งของให้คือเก่า จัดไว้แล้ว แต่ว่ามาจัดร้านซอยน้องตาลก่อน เพราะว่าเพิ่นขายของทันละเป็นปานใด บ่มีมีดเนาะ บัดนี้เนาะ เอาไว้เนาะ นี่เนาะ โอ้ย แม่ค้าอยู่นำมื้อนี้ล่ะ แม่ค้าเลย โอ้ โอ้เนาะ <laughs> ไม่ใช่ลม อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ บาร์บีคิว
อ้วนเข้าไปเอง แยกออกให้ อาทิตย์จังซี่วันนี้
ร้อยนะจ๊ะ เนื้อย่าง เอา จัดให้น้องตาลเรียบร้อยละ จัดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวยายซ่าสิไปส่งของสักก่อนสักหน่อย ส่งของอยู่บริษัทสักก่อน จัดเรียบร้อยแล้ว ขายถ่า เดี๋ยวยายซ่าไปส่งของแป๊บนึง เดี๋ยวมาขายซอย ขายของมาเมื่อยๆจ้า แต่ลาบเทานะจ๊ะ ลาบเทาใส่ปลาทู จะลาบเทาแซ่บๆไป ไม่กินดูละ เพิ่มน้ำอีกเพื่อใส่เทา
ออกไปข้างในห้องนี้ ได้อาบน้ำไหม
เพื่อความรวดเร็ว เพราะเราหิวแหง ปลาแดกไม่ใส่
อีนี่ก็
เล่นด้วยก็ได้เราสิ เอา
ใส่ปลาแดกลงไปนะจ๊ะ
แค่เนี่ยได้ชุดงามแล้ว
เพื่อความนัว
อาจารย์เขาบอกกันได้ครับ โอ้ยนอนละโอ้เดี๋ยวเวลานอนละชี้ตาแล้ว
ใส่เบิดรสเนาะ
สีตาจะต้องโดนแล้ว
ไปเอาไปนอน
สีตาจะ6 โมงแรงแล้ว
น้ำนมให้กินแล้วก็จบไป
ฮะ
น้ำนมให้กินแล้วเอา
สินอนบ่ล่ะ
เรา พักก่อนกินได้เลย
อ๋อ เดี๋ยวนอน เขานอนง่ายเดี๋ยว
ขั้นไปเลย
เตาหั่นเครื่องนะจ๊ะ หั่นเครื่องลาบเทา
ไปซอยปูแล้ว
โอ้สิลาบเท่าครับ
เนี่ยไม่ได้กินโดนแล้ว
บัก
หั่นมะเขือมะแข้งผักแพรวด้วยเด้อ
ไม่รู้อ่อนกินได้อยู่ป่ะ
บ่ได้บ่ได้พิษแห้ง
พิษแห้งบ่เท่า นี่ครับผม เปลี่ยนมือจับครับผม เป็นไง ล่างซ้ำนี่บ่ล่าง
อุ้ยเพิ่นล้างมาหลายน้ำแล้ว
เท่านี้ มันคือกันกับขี้ไข่น้ำได้เฮาแยกออกบ่
โอ้ยสิไปน้ำมันก็บ่คือเท่าแล้วเนาะ
คือกันเป๊ะ
คือหยังมันแยกบ่เป็นแม่นล่ะ
แม่นบ่ เขาบอกไงคือสาหร่ายครับสาหร่ายอีสาน แม่นบ่สาหร่ายน้ำจืดเนาะ ครับแม่นอาหารทะเลก็สิเป็นสาหร่ายองุ่นเนาะ
มันใช้ไหม
เท่าไหม
เลี้ยงได้บ่เท่านี่
เว้ยถ้าน้ำบ่สะอาดมันสิเกิดเนาะ
แม่นบ่ครับ
เกิดแต่น้ำสะอาด
เลี้ยงก็บ่ได้
บางใดมันเคยเกิดมันก็เกิด
นี่หั่นถั่วเรียบร้อยฟังพุ่น ทั้งหั่นถั่วทั้งมะเขือ มันจะได้กินผักสมุนไพรทั้งนั้น
ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
มันถือน้ำแล้วเอาบ่ได้
อ่ะอันนี้หั่นมาครับ
สับสับ
มันก็สิ
เอา
สับสับ
บ่มีอยู่บ่
สับมา ติดแขวปะ
มันหน่อยหลายๆแล้ววันช่วงขาย ไม่ลอย
เออส่งไปทางนั้น
นี่
ยังไงเท่า
มันคือเหลี่ยมใช่ปะอันนี้ไหม
30บ่
สับเพื่อที่บ่ให้มันติดแขวครับ
ข้าวอ่อนดีอยู่เดี๋ยวแซ่บอยู่ ละยังได้สด
จึงได้สดครับผม
ตะไคร้
อันเรียบร้อยนะจ๊ะ เทาของเรา สวยงามตามทองเรือง แล้วก็แซ่บ อันนี้มาทั่วด้วย ทั่วพญาเตาถือ แล้วทีนี้เขาจะใส่น้ำนะจ๊ะ ใส่น้ำต้มปลาแดก ใส่น้ำต้มปลาแดกลงไป แบบห่อนๆนะจ๊ะจะได้ขาเสือน้ำ ใส่ตามที่เราต้องการ ตะไคร้ได้ยัง
มีของยังไงอยู่
ปล่อยไว้ให้มันเย็นก่อน
ก็เอาเมื่อ
ความแซ่บยิ่งขึ้นนะจ๊ะ เอาใส่หัวหอยลงไปน้ำ ต้องต้มซะก่อน เพื่อขาเสื้อ พอแล้ว สุกแล้วละปัน ทีวีเนาะ
แล้วสิไปเบิ่งปลาที่ไหน
ใส่ปลาทูนะจ๊ะ อยู่เนาะอยู่ไอ
ฮะ
อยู่ฟังน้ำ
แพ้
โอ้ยเจ้ากลับมาพ่อใหญ่เต่ารับแล้วเราไปกินแล้วเรากินเขาอิ่ม จริงว่าพ่อใหญ่เต่ากินข้าวอิ่มแล้วนอนแล้วใช่ไหมแม่เอาอีก
หัวหอยจ้าหัวหอย
ครับ
รู้ใจพ่อใหญ่เต่านะพี่รู้ใจพ่อใหญ่เต่านะเลยเวลา bye bye
ผมบอกได้ผมไม่ได้กินข้าวแล้ว
เหมือนในอาร์ตว่าเหมือนไม่เหมือนในอาร์ตว่าจะเอาเราไปเป็นภาระ
ข้าวคั่วนะจ๊ะ <laughs>
ถึงเวลานอนก็ต้องนอน
ผงนัวจ้าผงนัว
ถึงเวลากินต้องกิน
ใช่ พ่อใหญ่เต่าพ่อใหญ่เต่า
ครับ
พี่กับอาร์ตคุยกันว่าถ้าพี่ไปเมืองไทยเมื่อไหร่จะพาพวกเจ้าไปเลี้ยงร้านอาหารนั่น
อ่า
รู้ไหมว่าไอ้อาร์ตบอกว่าอย่าเอาพ่อใหญ่เต่าไปเป็นภาระเดี๋ยวเมาแล้วก็บอกไปไปเมียเมียไปนอนไปนอนอยากนอนแล้วเมียเมีย
เดี๋ยวมูเมียนะ
โอ้ยหอมข้าวคั่ว
อย่าเอาจะไปเป็น อะไรนะ
หอม
มาเด้อมาเด้อลาบเท่าบ่เลย ปีนี้ให้กินได้คือจะขึ้นอยาก
ไปเอามาจากไหนล่ะหน้านี้มีหรือ
นี่ เอา
อย่าบอกนะว่าไปที่ตลาด
เครื่องเทศ มีผักแพรวมี
อืม
ไป
หมัก
อยากเฮ็ดน้ำผึ้งจะเฮ็ดน้ำผึ้ง
เอาที่ไหนมาที่ตลาดเหรอ
เป็นหยัง
อันน้องเข้าเจ้าน้องอยู่น้องหน้าเข้าเจ้า
เฮ็ดหลายโพดเฮ็ดแบบกินบ่เบิด
เอาหน้านี้ยังมีเทาอยู่ว่ะ
ถ้าน้ำมันสะอาดมันก็มีเลยพี่
ต้องใส่ปนนิปูเนาะปนนิปู
โอ้ยเข้ากันไปยัง
ใส่ต้มได้หยังที่หรอ
แม่หลวงพ่อใหญ่เต่าต้องมีปูนาป่นใส่เนาะ
โอ้
ครับ
มีผักสะระแหน่ หมักแข้ง หมักทั่ว
แต่นั่นมันหลายนะครับ
โอ้ยกินบ่เบิดจ้า
ยังปลา
อืม
ชิมกันเด้อ
มันเจียดเจียดก็
ฮะ
ครบมันแห้งพอบ่ ครบจากหาโลเหลืออยู่3 โลนึง
มันก็แห้งแล้วเด่น เออ
แล้ว
เจียดเดียวนึง
อันนี้เนาะมันบ่แห้งนี่อันนี้มัน
มันเป็นโตเนาะมัน
แซ่บจ้ะแซ่บ
มาเสียเวลาปาดอันนี้มันตากตอนเช้าๆคุณอันนี้มันได้มาตากตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่
เอาไปใช้ลงอบ
เออนั่นล่ะเอาไปอัน
เดี๋ยวมืออื่นมันเสียแล้วก็พึ่งอีก
แล้วเบีย ร์ลังหนึ่งหมดเลยหรือยายซ่า
พึ่งแดดก็ได้
ยัง3 ขวดพี่
เนาะ
บอกไม่ไปใส่สันบอกมันซื้อมาที่ล่ะ
พ่อใหญ่เต่าพี่ข้างเลยพี่บ่ลงเลย
<laughs> โอ้
เติม
ยายซ่าก็รับผมก็รับคือกันแล้ว
เพราะว่ามัน จัดสักหน่อย
เออ พี่ว่าพี่เข้าไปนอนก่อนนะ
บ่ได้มาดอกแล้วก็บ่ได้อาบน้ำอีกไปทั่ว
ก็หลับปุ๊บมือ
ว่ากูก็รับว่ะ
โมรู้พี่กินไวน์ไปขวดหนึ่งกินเหล้าไปเกือบครึ่งขวด ข้างโจโลเลยปะข้างปะข้างพี่น้องเลยข้าง
ผมก็รับดีแท้
แซ่บจะแซ่บ
ผัวพี่บอกวันเดอร์เขากลับมาจากทำงานเขาบอกว่าเธอเป็นอะไรไม่รู้ฉันไม่ง่วง แต่ที่ไหนได้เนี่ยมันข้างเรา
นะครับหอม
จังหวัดขอนแก่น
อิหยังลูกแล้วพี่เลือกหนูยังเหม็นอยู่นี
พ่อใหญ่เต่าเจ้าคือ่ยางคือเจ้าปวดขาแท้
ที่เฮ็ดตาสั่นเราดมเบิ่ง
ปวดด้วยล่ะพี่เอ้ย
อะดม
เรียก
นี่
อืม
นี่เอาไปนอนถ่ายอยู่รถไป
แล้วไอ้ใหม่จะมากี่โมง
จัก
ไปใช้อย่างนี้ก็ว่าไปแลกเงิน
พาวินโดว์ไปงานอำเภอ
โอ้โหยายซ่าทำเหมือนไอ้โตโต้เลยว่ะใช้ทัพพีไอ้โตโต้ไม่ได้เรียกทัพพีนะมันเรียกจอง
เมียนเมียนเมียนหิวแห้งบ่ไหวแล้ว
รับไว้เลยเออไม่กินข้าวด้วยไก่ครับ
ไปเพชรไปอยู่กับน้องเพชร
มาไม่กินข้าว
กินแล้วก็มานี่เนาะ
มา
กินน้ำรถมาพร้อม
กินน้ำทาง
บ่ให้เสียเวลาอันบ่
ว่าเดี๋ยวเสียเวลา
โอ้ย ถวยไผถวยมันก็แล้วกัน หามกินน้ำกันเพิ่นว่า เอาพริกบ่พอ พริกบ่
ขามา
ข้ามานอน
ขา ไปแล้วครับ ทำไมไม่รู้ ไม่เห็นเหมือนไก่
ไปแล้ว
อะไรบ้าง
เป็นยังเครียด
แซ่บค่ะ เฮ้ยดูบ่ ข้าวอ่อนเนาะ ข้าวอ่อนใส่อีกให้แซ่บ สดเอาอย่าคุย ไม่บ่เบิด สดเอา บ่ได้กินเป็นปีแล้วเนาะ แซ่บปะ
ครับ
แซ่บ
ดูของครับ
หิวเขา หิวเขาทั้งผัวทั้งเมีย อยู่คนละหม่อง เข้าแซ่บๆแล้วมาเอาปลาเด้อค่ะเด้อไปเอ็ดปลาแห้งปั่นท่านผู้ชม
ที่เดี๋ยวมาเดินเถอะว่าเอง
ได้สั่ง อันหิวเขาวแห้งขายของตลาดนัดซอย ลูกสะใภ้น้อยอยู่ ก็เลยลาบเท่ากินซะก่อนแล้วก็จังมาเอาปลา เพื่อจะไปเอ็ดตากแห้งให้ ลูกค้า อันนี้ปลาใหม่ๆสดๆ
เดี๋ยวเช้าไป